แทงเบี้ยคู่ขึ้นมาครับแต่สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาเดินเป็นโคนก้าวร้าวครับเป็นโคนก้าวร้าวของม้าเทียมซึ่งหมากฝ่ายสีแดงอาจารย์นกกระจิบเนี่ยก็เลยเห็นแล้วว่าพอเดินโคนก้าวร้าวมาอย่างนี้นะครับแล้วมีเรือมา support เนี่ยโคนค่อนข้างที่จะแรงมากก็เลยตัดสินใจแทงเบี้ยไล่โคนไปก่อนครับทำให้หมากฝ่ายสีขาวครับจังหวะนี้ใช้เบี้ยกินตัดเข้ามาครับซึ่งจังหวะนี้มันเป็นแต้มหลอกนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้เนี่ยผมมีแต้มเด็ดจากสุดยอดเซียนนกกระจิบมาฝากเป็นการเดินในเว็บไซต์ playok ของอาจารย์นกกระจิบนะแล้วก็ไปเจอกับนักหมากรุกครับ ฝีมือไม่ธรรมดาแต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย และนักหมากท่านนั้นครับพิเศษหน่อยครับเปิดม้าเทียมรูปแบบใหม่ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยจริงๆแล้วนะครับในบันทึกเกมนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในเว็บไซต์ playok แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะนำเสนอเพื่อนๆในกระดานจริงผมเลยเอากระดานจริงเนี่ยมาเดินให้ดูครับเกมนี้อาจารย์นกกระจิบเนี่ยเป็นฝ่ายที่เดินทีหลังก็คือหมากฝ่ายสีแดงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในสามตาเดินแรกของทั้งสองฝั่งเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างนะ หมากฝ่ายสีขาวเดินโคนและหมากฝ่ายสีแดงอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยครับและหมากฝ่ายสีขาวเดินโคนส่วนหมากฝ่ายสีแดงเดินม้า หมากฝ่ายสีขาวเดินเม็ดและสีแดงเดินเบี้ยคุณผู้ชมครับดูให้ดีนะหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาเดินเป็นหมากซ่อนรูปซ่อนไม่ให้คุณผู้ชมได้รู้แล้วก็ตัวอาจารย์นกกระจิบเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสีขาวเนี่ยจะเดินเป็นรูปตรงไหนแต่ว่าสีแดงเนี่ยคือมันชัดเจนมากชัดเจนชนิดแบบ Full เอช ดี เลยว่าเป็นหมากม้าโยงขวาครับแต่ในตาเดินนี้ตาเดินที่สี่ครับเรารู้แล้วครับว่าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเดินเป็นทรงม้าเทียมการที่เรารู้ข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยในช่วงของการเปิดเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากนะเพราะว่าเราจะได้เซตตัวหมากเดินให้ทันนะครับจังหวะนี้หมากฝ่ายสีแดงฮะอาจารย์นกกระจิบเดินเม็ดครับหลังจากที่เห็นว่าอาจารย์นกกระจิบเดินเม็ดไม่ได้ไปแทงเบี้ยสูงหน้าเม็ดเนี่ยหมากฝ่ายสีขาวก็เลยเดินเม็ดเนี่ยมาสะกดทับเอาไว้ครับ สีแดงไม่สนใจขึ้นเม็ดต่อไปครับส่วนหมากฝ่ายสีขาวคว้าโคนมาอย่างไวเป็นโคนผูกเม็ดสีแดงบอกว่าขอผูกเม็ดด้วยครับส่วนหมากฝ่ายสีขาวครับแทงเบี้ยตำแหน่งขอไข่สามมาขอไข่สี่สกัดเบี้ยคอควายห้าของหมากฝ่ายสีแดงเอาไว้ หมากฝ่ายสีแดงอาจารย์นกกระจิบคว้าม้ามาอย่างไวมาเป็นหมากม้าโยงขวาครับ สีขาวเดินโคนและสีแดงเดินขุนจบท้ายด้วยหมากฝ่ายสีขาวขอเดินขุนเช่นกันครับ หมากเกมนี้ครับคุณผู้ชมครับอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากม้าโยงขวาโคนผูกเม็ดและยังไม่ขึ้นโคนในตำแหน่งชอช้างนะครับชอช้างหกตรงนี้ ซึ่งหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยอันนี้เขาเดินเป็นม้าเทียมโบราณครับหรือม้าเทียมมาตรฐานครับในตาเดินเนี่ยฮะอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเขาเลือกที่จะเปิดเป็นเบี้ยตำแหน่งชอช้างหกมาชอช้างห้าเพื่อที่จะตีทางให้โคนแล้วก็เป็นการตี ด้านซ้ายมือของตัวเองครับแต่ว่าโดยหมากสีขาวเนี่ยสีขาวคงไม่สนใจเลยเลยนะเขาไม่สนใจที่มาตั้งรับด้านซ้ายมือของสีแดงนะเขาเลือกที่จะเอาเรือนะครับมากองรวมกันจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเห็นโอกาสครับในการที่เข้าโจมตีด้านซ้ายมือของสีขาวก็เลยแทงเบี้ยคู่ขึ้นมาครับแต่สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาเดินเป็นโคนก้าวร้าวครับเป็นโคนก้าวร้าวของม้าเทียมซึ่งหมากฝ่ายสีแดงอาจารย์นกกระจิบเนี่ยก็เลยเห็นแล้วว่าพอเดินโคนก้าวร้าวมาอย่างนี้นะครับแล้วมีเรือมา support เนี่ยโคนค่อนข้างที่จะแรงมากก็เลยตัดสินใจแทงเบี้ยไล่โคนไปก่อนครับทำให้หมากฝ่ายสีขาวครับจังหวะนี้ใช้เบี้ยกินตัดเข้ามาครับซึ่งจังหวะนี้มันเป็นแต้มหลอกนะครับก็คือว่าถ้าเราใช้เบี้ยกินตอบเนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้รูปเกมนะครับเดินได้ค่อนข้างยากนะถ้าเป็นหมากฝ่ายสีแดง สีแดงอาจารย์นกกระจิบเนี่ยแต้มพวกนี้นะครับเขาก็จะใช้เม็ดกินนะถ้าเป็นมนุษย์เดินก็ร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะใช้เม็ดกินนะหมากฝ่ายสีขาวเลยถอยโคนพอถอยโคนเสร็จคุณผู้ชมดูนะฮะ สีแดงทำลายหน้าเบี้ยด้วยการเดินเบี้ยเข่าลอยให้กินฟรี กินฟรีในตำแหน่งนี้มันมีความหมายอยู่นะครับเป็นการ เปิดทางบุกโจมตีนะฮะหมากฝ่าย สีขาวเนี่ยใช้เบี้ยกินตอบและสีแดงก็ใช้เบี้ยกินตอบเช่นกันหมากฝ่ายสีขาวเดินเบี้ยฮะ แล้วคุณผู้ชมจะเล็งเห็นได้ว่าตอนนี้สิ่งที่หมากสีขาวเดินเนี่ย คือเขาไม่ได้ปิดเกมรบนะที่ด้านซ้ายมือของตัวเองทำให้อาจารย์นกกระจิบเนี่ยเขาสามารถใช้เรือเนี่ยเข้ามาก่อกวนและเข้ามาโจมตีได้ถึงแม้ว่าสีขาวเนี่ยจะรีบต่อเรืออย่างไวแต่ส่วนสีแดงเองเขาก็เดินเรือลงมา แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าถ้าสีขาวกินเนี่ยสีแดงจะได้เบี้ยหงายก็จะได้เปรียบเล็กน้อยครับสีขาวเลยตัดสินใจขยับเรือของตนเนี่ยไปในตำแหน่งชอช้างหนึ่งพอขยับเรือมาเสร็จคุณผู้ชมดูต่อนะครับ สีแดงเริ่มค่อยๆเอาเรือมากดขุน สีขาวเห็นแล้วว่าขุนของตัวเองเนี่ยดูไม่ค่อย work ไม่ค่อยเหมาะก็เลยขยับขุนหนีครับ ทรงเนี่ยครับสีแดงพยายามเดินโคนขึ้นมาแต่ว่าสีขาวเนี่ยอันนี้เขาตบเรือคิดว่าน่าเป็นการที่จะ แทงเบี้ยมาในตำแหน่งกอไก่สี่แล้วก็พยายามมากินไล่เม็ดแล้วก็เสริมโคนขึ้นมานะครับในอนาคตก็คือโคนเนี่ยเขาจะมายึดตำแหน่งนี้ในอนาคตอันนี้คือไอเดียของสีขาวแต่ว่าผมว่ามันช้าไปครับเพราะอาจารย์นกกระจิบเองเนี่ยเขากินบุกเลยเขาใช้เบี้ยนะครับกินเบี้ยเพื่อดูว่าสีขาวจะเอาเบี้ยกินหรือเปล่าถ้าสีขาวเอาเบี้ยกินเนี่ยก็จะแทงเบี้ยให้มันเป็นลักษณะนี้แล้วก็เดินโคนขึ้นนะครับแต่ว่าตัวสีขาวเองเนี่ยอันเนี้ยเขาไม่เอาเบี้ยกินเข้าม้ากิน ตำแหน่งนี้ถามว่าแบบเดินได้ไหมก็เดินได้นะครับพอเอาม้ากินเสร็จสีแดงอาจารย์จิบ ก็เดินม้าขึ้นไปด้วย เดินม้าไปในตำแหน่งฉอฉิงห้าพอเดินม้าไปเสร็จเนี่ยผมว่าเกมเนี่ยนะครับจุดที่ทำให้พลิกผันจุดพลิกผันของเกมเนี่ยมันคือตาเดินเนี่ยตาเดินที่สีขาวเนี่ยเขาแทงเบี้ยมาไล่เม็ด ตำแหน่งเนี่ยถ้ามันเป็นรูปม้าโยงขวาเนี่ยแล้วก็ใช้ม้ากินแล้วสารเนี่ยคือมันเดินได้นะแต่พอมันเป็นตำแหน่งนี้ผมว่าสีขาวเดินไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่จริงๆแล้วอาจจะไปตีเบี้ยริมน่าจะ work กว่า คือไปแทงไล่เม็ดเนี่ยสมมุติแทงไล่เม็ดเนี่ย หมากฝ่ายสีแดงอันนี้เขาก็ถอยเม็ด นะครับอาจารย์นกกระจิบถอยเม็ดแล้วจุดที่มันย้ำเข้าไปอีกทำให้หมากฝ่ายสีแดงนะครับเดินง่ายมากขึ้นเพราะว่าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยไปเดินในจุดนะครับที่ทำให้ตัวเองเดินยากก็คือจุดนี้ แทงเบี้ยริมจริงๆแล้วไอเดียของการทำหน้าเบี้ยเนี่ย ของหมากฝ่ายสีขาวไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะแต่ว่าผิดพลาดที่จังหวะ จังหวะของสีขาวเนี่ยอันนี้สิ่งที่เขาต้องการคือเขาตีเบี้ยริมมาเพื่อที่เอาเบี้ยริมมากินให้มันเกิดรูปแบบนี้ แล้วเขาจะเดินโคนขึ้นมาอันนี้คือไอเดียในการเดินของหมากฝ่ายสีขาวซึ่งเป็นการเดินที่ปกติมากของนักหมากรุกแต่จังหวะนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นครับเมื่อหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาเดินโคนมาปั๊มม้าก่อนคือถามเอาม้ากินฟรีได้ไหม หมากฝ่ายสีขาวก็โอเคอยากกินก็กินไปแต่ว่าขอกินเบี้ยดูเชิงก่อนถ้าเกิดว่าสีแดงไปกินม้าเนี่ยอันนี้สีขาวก็จะกินม้ารุกเหมือนกัน สีแดงก็เลยจำเป็นครับต้องใช้เบี้ยกินตอบพอใช้เบี้ยกินตอบเสร็จ สีขาวถอยม้าอ่าสีขาวถอยม้าเสร็จในตาเดินนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ มันเป็นจุดที่หมากฝ่ายสีแดงอาจารย์นกกระจิบจะต้องเลือกแล้วมีหลายแต้มให้เลือกเดินมากครับเช่น ถอยม้ามาจังหวะนี้ก็ได้นะครับแต่อาจารย์นกกระจิบเนี่ยเลือกที่จะใช้เม็ดเนี่ยฮะไปที่ริมกระดานอันนี้คือผมรู้เลยผมมองเกมแล้วผมแบบพอจะเข้าใจครับว่าเขาไม่ต้องการให้โคนเนี่ยมายืนยึดตรงนี้ได้ส่วนหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยถ้าอยากจะเปิดเกมลุยเปิดหน้าไพ่สู้ก็ต้องระเบิดเบี้ย คือจุดเนี้ยน่าจะต้องระเบิดเบี้ยนะครับแต่ในเกมจริงเนี่ยสีขาวเนี่ย พะวงนะครับว่าอยากจะไปต่อเรือหรืออะไรก็ตามแต่ซึ่งซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับก็คือเขาเดินขุนนะครับมาในตำแหน่ง จอจานหนึ่งพอเดินขุนมาจอจานหนึ่งเนี่ยอาจารย์นกกระจิบเห็นแล้วว่า สีขาวเนี่ยไม่ระเบิดเบี้ยอันนี้เขาชักม้าเนี่ยมาป้องกันอย่างไวเลยครับทำให้รูปเกมของสีแดงเนี่ยดูเป็นต่อมากยิ่งขึ้นครับ สีขาวเนี่ยพิจารณาใช้ขุนเนี่ยไปในตำแหน่งชอชิงหนึ่งครับและอาจารย์นกกระจิบเดินเรือแต้มนี้เป็นแต้มที่ดีมากเป็นจังหวะการเดินที่ผมชอบมากก็คือว่ามันเป็นการเดินเรือยึดตำแหน่งทำให้หมากฝ่ายสีขาวต้องเสียเวลาอีกหลายมูฟมากนะครับในขณะที่สีแดงเองก็เดินชิวๆนะ หมากฝ่ายสีขาวเดินเรือมาต่อและหมากฝ่ายสีแดงถอยเรือลงมาย่อๆทีหนึ่งครับ สีขาวเดินเรือกลับไปที่เดิมครับและหมากฝ่ายสีแดงจังหวะนี้เดินเรือมาซ้อนฮะหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาเดินขุนขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้นะเจอหมากฝ่ายสีแดงอาจารย์นกกระจิบ ลุกไปทีหนึ่งจำเป็นครับต้องถอยขุนกลับไปที่เดิมแล้วก็หมากฝ่ายสีแดงได้เดินโคนฟรีทีหนึ่งครับเตรียมตัวเอาโคนเนี่ยมาขึ้นที่ตำแหน่งฉอฉิงห้า หมากฝ่ายสีขาวต่อเรือและหมากฝ่ายสีแดงถอยเรือกลับมาที่เดิมอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเล็งเห็นนะว่ารูปเกมแบบเนี้ย ก็คือว่ามันต้องเหลือเรือไว้เล่นตอนท้ายเกมเพราะรูปทรงรูปทุกอย่างเนี่ยมันเป็นในลักษณะของการบีบพื้นที่ตอนนี้คือสีแดงบีบพื้นที่ด้านขวาตรงกลางด้านซ้ายมือคือบีบได้หมดครับสีขาวเหลือพื้นที่เล่นแค่นิดเดียวครับสีขาวก็เลยต้องเป็นจะต้องแบบ เดินเพื่อให้ตัวหมากเนี่ยสามารถเดินได้พยายามเซตโคนไปวนไปนู่นไปนี่แต่มันช้าไปแล้ว หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเข้าบุกแล้วก็คือเข้าโจมตีแล้วนะครับสีขาวถอยม้าและสีแดงยัดโคนเข้าไปหนึ่งตัวฮะอยากจะรู้ว่า หมากฝ่ายสีขาวจะเอายังไงซึ่งสีขาวเองเนี่ยเขาเอาม้าตัดเลยครับพอม้าตัดเสร็จ สีแดงใช้เบี้ยกินตำแหน่งนี้สวยนะครับเพราะเบี้ยตัวนี้นะครับมันกัน โคนตำแหน่งคอควายสองได้ก็คือว่าเหมือนโคนตำแหน่งคอควายสองของสีขาวเนี่ย ยืนไม่ค่อยดีละหมากฝ่ายสีแดงปรับบนม้าทีหนึ่งครับและสีขาวเดินโคนมาเสริมที่กลางกระดานครับอาจารย์นกกระจิบเล็งเห็นแล้วว่าเบี้ยตำแหน่งคอควายสามเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนก็เลยเดินม้ามาจับทีหนึ่งหมากฝ่ายขาวพิจารณาใช้ม้าเนี่ยมาผูกพอใช้ม้ามาผูกเสร็จเนี่ย เนี่ยฮะอิทธิฤทธิ์ของ กำลังหมากและตำแหน่งเขาก็เริ่มบดขยี้ทำลายตำแหน่งไปเรื่อยๆพยายามกดดันเอาโคนไปต่อไหมเผื่อหมากฝ่ายสีขาวจะเบลอๆกินมาแล้วก็ได้เบี้ยหงายประมาณนี้ สีแดงเดินขุนครับมาบล็อกทางเรือไว้ทีหนึ่ง สีขาวถอยโคนครับเตรียมตัวเอาโคนมาต่อแต่คุณผู้ชมดูให้ดีนะฮะ หมากฝ่ายสีแดงอาจารย์จิบเนี่ยเขายกม้าไปบีบเตรียมจะกินเบี้ยอีกหนึ่งตัวทำให้หมากฝ่ายสีขาวถอยเม็ดเนี่ยมาผูกเบี้ยครับจังหวะนี้เจอเรือบุกตีอีกหนึ่งตัวครับตีโคตรแรงเกมนี้พี่จิบตีแรงมากนะครับเดินเรือมายึดแนวทางไว้เลยครับเพราะหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาเดินโคนอันนี้เขาพลาดละพอเขาเดินโคนขึ้นมาเสร็จเนี่ย เจอม้ากินรุกไปทีหนึ่ง พอม้ากินลุกเสร็จเนี่ยสีขาวขอยอมแพ้เลยว่าเดินต่อเนี่ยเดินยากแล้วคือถ้าจะไปเดินต่อจริงๆก็คือต้องเอาเม็ดกินถูกไหม เนี่ยต้องเอาเม็ดกินพอเม็ดกินเจอเกิดอะไรขึ้นก็ เรือฟรีพอเรือฟรีเสร็จผมว่าม้าตัวนี้น่าจะตกตามนะน่าจะตายตามด้วยพอเสียมากขนาดนี้ผมว่าโอกาสที่เกมจะพลิกกลับมาเสมอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ชอบคอนเทนต์ชอบบันทึกเกมของสุดยอดเซียนนกกระจิบผมไหว้แล้วครับ ช่วยกดติดตามด้วยครับ ทั้ง Facebook Fanpage หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ และช่อง YouTube หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจหนังสือของอาจารย์นกกระจิบสามารถสั่งซื้อได้ครับ กับหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียน ถ้าใครอยากเป็นเซียนต้องมีกลยุทธ์เหล่านี้ครับ เล่มที่หนึ่ง เล่มที่สอง เล่มที่สาม เรามีครบเซตเลยนะฮะ มีทั้งปกแข็ง ปกอ่อนและโปรโมชั่นอีกมากมาย สนใจติดต่อได้ครับที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทยได้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ปลุกความเป็นเซียนในตัวคุณด้วยกลยุทธ์สุดยอดเซียน เผยแต้มลับเคล็ดวิชาม้าโยงขวาจากประสบการณ์จริงของสุดยอดเซียนนกกระจิบ มีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อน ซื้อวันนี้ครบชุดแถมฟรี เอ ไอ Red Ghost เวอร์ชันใหม่ล่าสุด และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อปกแข็งจะได้รับฟรีคอร์สเรียนออนไลน์เปิดหมากจำนวน สาม ชั่วโมง คุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ติดต่อได้เลยครับที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทย